KENWOOD, the all-in-one.
ครับมาในส่วนของตัวการทำ USB Mirroring ของฝั่ง Android บ้างนะครับ ก็เริ่มแรกก็ให้เข้าไปโหลดในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ KENWOOD Mirroring นะครับใน Play Store นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ step ถัดมาเนี่ยให้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับระหว่างตัวโทรศัพท์แล้วก็ตัว front ของ KENWOOD นะครับเข้าไปเมนูนะครับ ตั้งค่าบลูทูธนะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าไปในที่ การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับเหมือนจับต่อกับบลูทูธทั่วไปเลย นะครับก็เข้ามาเช็คอีกทีนะครับก็ Hand Free 1 นะครับ Audio Application แล้วก็ สมุดโทรศัพท์นะครับก็กดใช่นะครับแล้วก็กดตกลงตรงฝั่งนี้ด้วย นะครับก็กดเช็คดูอีกทีหนึ่งก็ เป็นการเช็คนะครับก็คือ Hand Free Profile แล้วก็ A2DP ต้องเปิดนะครับ โอเค เข้ามาหน้า Home นะครับแล้วก็ USB Mirroring นะครับกดแตะเข้าไป นะครับแล้วก็เสียบสายนะครับเข้าไป นะครับมันจะถามมาว่า เหมือนกับเปิด Mirroring เลยหรือเปล่านะครับก็กดตกลงไปนะครับ เริ่มเลยนะครับ โอเค ครับแต่ฝั่ง Android นะครับก็ จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็ สามารถกด control จากหน้าจอได้เลยนะครับ ตัวเมนูนี้ถ้าเกิดรำคาญก็สามารถกดออกได้นะครับ หรือว่าจริงๆทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะหลบให้แล้วนะครับ ก็เลื่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ กดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ control จากหน้าจอได้เลย โอเค
KENWOOD the all in one.